คลิปนี้สำคัญมากๆเลยนะครับ เพราะว่าผมจะพาทุกคนเนี่ยไปรู้จักตัวตนของคุณที่แท้จริง และก็ให้คุณเนี่ยอยู่กับปัจจุบันที่สุด และเป็นพลังงานของจักรวาลที่แท้จริง ซึ่งมันจะสร้างผลลัพธ์ดีๆ ก่อนที่เราจะไปถึงเรื่องนั้นนะครับทุกคนนะ ให้ทุกคนจินตนาการก่อน ให้ทุกคนมองเห็นภาพนะครับว่าจากนี้ไปเนี่ยคุณอยากจะเห็นภาพคุณแบบไหน คุณอยากเจอเรื่องอะไรบ้าง ให้เป็นมินิซีรีส์เล็กๆนะครับว่าคุณมองเห็นภาพเป็นยังไง เช่น มองเห็นภาพว่าคุณประสบความสำเร็จ คุณมีเงิน คุณมั่งคั่ง คุณมีทรัพย์สินอย่างที่คุณต้องการ หรือคุณมองเห็นภาพถึงความรักของคุณที่สุขสม หรืออะไรก็ตามหนึ่งเรื่องที่ชัดเจนที่สุด ภายในระยะเวลาสั้นๆ ที่คุณสามารถมองเห็นเป็นภาพยนตร์ของคุณได้ คิดเอาไว้นะฮะหนึ่งเรื่องนะครับ ใครที่ไม่สามารถทำได้ตอนนี้นะครับ ให้เซฟไปก่อนนะครับ เพราะว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญ เพราะว่าคุณสามารถนำคลิปนี้ไปร่วม manifest กับ Wallpaper ได้นะครับ เดี๋ยวผมจะบอกว่า Wallpaper ตัวไหนที่คุณสามารถ manifest ได้นะครับ โอเค เมื่อคุณพร้อมแล้วนะครับ เราทุกวันนี้เราไม่ได้อยู่ตัวตนนะ เรามักจะอยู่กับอดีตของเรา ซึ่งอดีตของเรามันไม่มีตัวตนแล้ว เพราะว่ามันผ่านเวลามาแล้วเนี่ย เมื่อวานก็ไม่ใช่ตัวเรานะครับนะ ชั่วโมงที่แล้วยังไม่ใช่ตัวเราเลย ส่วนใหญ่เราก็จะเอาความคิดเดิมๆเนี่ยมาเป็นความคิดในปัจจุบัน และเรามักจะเอาความคิดของผู้อื่นเนี่ยที่อยู่ในจิตใต้สำนึกที่มันดาวน์โหลดมาเนี่ยใช้เป็นตัวเอง ซึ่งไม่ใช่ตัวเองเลย ทั้งหมดทั้งสิ้นที่คุณใช้อยู่ตอนนี้เป็นความเชื่อของคนอื่น เป็นความคิดของผู้อื่นทั้งสิ้น และเราก็น้อมนำมาปฏิบัติ จากนี้ไปวินาทีนี้ไป คุณจะรู้จักตัวเองนะครับ คิดไว้หนึ่งเรื่องนะฮะ ภาพข้างหลังนี้นะฮะเป็นภาพ Wallpaper ชุดที่จะเปลี่ยนแปลงพลังงานของคุณนะครับ เดี๋ยวจบจากการที่ผมจะให้คุณทำสมาธินะฮะ และเดี๋ยวผมจะบอกว่าคุณจะมีวิธีการใช้อย่างไรนะฮะ โอเค เมื่อคุณพร้อมแล้วนะฮะ หาที่สงบๆเลยครับ เราจะใช้พลังลมหายใจกำหนดพลังงานณปัจจุบันของคุณฮะ เมื่อคุณพร้อมแล้วนะครับ เวลาคุณสูดลมหายใจเข้าไปเนี่ยครับให้สูดลมเอาแสงสีทองเหล่านี้เข้าไปในร่างกายของคุณด้วย ให้มันวนอยู่ทั่วร่างแล้วก็ผ่อนออกทางปากนะครับทุกคน เริ่มนะฮะ สูดลมฮะ ผ่อนออกฮะ สูดลมหายใจ ผ่อนออก สูดลมหายใจ เข้าสู่ร่างกายและผ่อนออก สูดลมหายใจฮะ และผ่อนออก คุณกำลังใกล้จะได้พบกับตัวจริงของคุณแล้วนี่ฮะ สูดลมหายใจฮะ ผ่อนออก สูดลมหายใจฮะ ผ่อนออก ตอนนี้เวลาของคุณเป็นปัจจุบันแล้วนะฮะ สูดลมฮะ คุณกำลังอยู่กับพลังงานที่แท้จริงของคุณนะครับ เป็นพลังจักรวาลที่อยู่กับตัวคุณที่แท้จริง โดยไม่ใช่อดีตหรือความคิดของใครเลย สูดลมหายใจ ผ่อนออก คุณเริ่มรู้จักตัวเองแล้วครับ นี่แหละครับคือตัวคุณตอนนี้ฮะ นี่คือตัวคุณ ผ่อนออก ตัวคุณกำลังสูดลมหายใจ ตัวคุณผ่อนออก สูดลมฮะ ตอนนี้คุณรู้สึกแล้วใช่ไหมครับว่านี่คือตัวคุณ นี่คือตัวคุณ นี่คือตัวคุณที่แท้จริง คุณเริ่มได้สัมผัสตัวตนที่แท้จริงของคุณแล้วนะฮะ มันเป็นพลังจากจักรวาลที่อยู่ในอวตารของอวตารร่างกายนี้นะครับ ตอนนี้คุณเริ่มมีอำนาจเพียงพอแล้วนะฮะ ที่จะเนรมิตชีวิตใหม่ของคุณฮะ สูดลมหายใจครับ คุณอยู่กับจักรวาลแล้วนี่ฮะ คุณอยู่กับตัวตนของคุณแล้ว ผมจะให้คุณเสกชีวิตใหม่ เรื่องที่คุณคิดไว้หนึ่งเรื่อง ให้ปรากฏเป็นภาพยนตร์ในขณะที่คุณสูดลมหายใจและผ่อนคลายฮะ เริ่มเห็นมองภาพคุณครับ มองเห็นภาพของคุณนะฮะ ว่าภาพของคุณจะเป็นเช่นไรจากนี้ไป มันมีความสุขแค่ไหน มันสำเร็จแค่ไหน คุณมั่งมีมั่งคั่งแค่ไหน ให้ตัวคุณเป็นคนกำหนดตัวตนที่แท้จริงของคุณ มีพลังอำนาจ ให้มินิซีรีส์ของคุณมันวิ่งไปฮะ เหมือนคุณดูหนังตอนนี้เลยฮะ ดูชีวิตของคุณฮะ เป็นเช่นไร คุณเห็นรอยยิ้ม คุณเห็นความสุข คุณเห็นความสำเร็จของคุณ คุณเห็นตัวตนของคุณ และคุณเห็นความมั่งคั่ง ความมั่งมี ความสุขสมปรารถนาของคุณ ตอนนี้พลังจักรวาลในตัวตนที่แท้จริงของคุณจะกำหนดชีวิตคุณใหม่แล้วนะฮะ ผมให้คุณมองเห็นภาพอีกสักระยะหนึ่ง มองเห็นซีรีส์ มองเห็นมูฟวี่ มองเห็นภาพยนตร์ของคุณ สุดยอด มันเยี่ยมยอดมากครับ ภาพของคุณตอนนี้ ชีวิตใหม่ของคุณนับแต่วินาทีนี้เป็นต้นไป ให้ภาพเหล่านั้นมันหายไปด้วยรอยยิ้มของคุณ สูดลมหายใจอีกครั้งครับ คุณมีความสุขมาก ใช่ ชีวิตคุณจะเป็นดั่งภาพยนตร์ที่คุณนึกคิด เพราะคนที่ลิขิตคือชีวิตคุณ ณ ปัจจุบัน นั่นคือตัวตนที่แท้จริงที่สถิตอยู่ในอวตารของคุณที่ไม่ได้มีความนำพาหรือความคิดจากตัวตนของคุณเมื่อก่อนนี้เลย นี่คือตัวของคุณ จ้องมองตัวคุณในกระจก คุณจะเห็นว่านี่คือตัวตนที่แท้จริงของคุณ คุณจะพบความแปลกใหม่ ความสุขสมบูรณ์มากๆเลยนะฮะ คุณสามารถฝึกได้นะครับ และผมแนะนำให้คุณนะครับ ใช้ Wallpaper Wallpaper ตัวจริงจะเป็นแบบนี้นะครับ เป็นภาพนิ่งแบบนี้ แต่ทรงพลังมากๆ เอาไว้ในหน้าจอมือถือ แล้วให้คุณฝึกฝนกับวิธีการกำหนดภาพยนตร์ตัวเอง ซ้ำแล้วซ้ำเล่า ซ้ำแล้วซ้ำเล่า เรื่องเหล่านี้จะกลายเป็นภาพยนตร์ที่เป็นจริงขึ้นมาอย่างแน่นอน นี่คือสิ่งที่ผมนำมาฝากทุกคนนะครับ Wallpaper ตัวนี้นะครับ ทุกคนสามารถขอได้ด้วยวิธีการทักแชทเท่านั้นนะครับ แต่คุณต้องคอมเมนต์ก่อนนะครับ เพื่อที่จะให้พลังของคุณ เจตจำนงเสรีที่จะมีชีวิตที่ดีของคุณ คอมเมนต์ดูครับว่าภาพยนตร์ของคุณเนี่ย มันทำให้คุณมีความสุขแค่ไหน แล้วคอมเมนต์เสร็จแล้วให้ทักแชทเท่านั้น เพราะว่าผมอาจจะไม่ได้มาตอบเมนต์ทุกเมนต์ ต้องทักแชทนะครับ มีจำนวนจำกัดสำหรับคนที่อยากได้เป็น Wallpaper และมาฝึกการสร้างชีวิตคุณใหม่ ด้วยวิธีทำสมาธิแบบนี้ อย่าลืมกลับไปทำนะฮะ ทำบ่อยๆ คุณจะค้นพบความแปลกใหม่ในชีวิตคุณอย่างแน่นอนครับ ชื่นชอบกดหัวใจ คอมเมนต์ทัศนคติเชิงบวก แล้วแชร์ให้กับคนที่คุณรักได้รับทราบข่าวสารนี้ด้วยนะครับ